บัดนี้ ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้ว ระยะนี้ท่านทั้งหลายกำลังศึกษาอยู่ใน อานาปานุสติกรรมฐาน แต่ว่าตอนนี้ตอนอรหัตผล ขอได้ทราบว่าอานาปานุสติกรรมฐานนี้ ท่านจะพึงศึกษาพระกรรมฐานอีก39กอง ท่านจงอย่าเว้นอานาปานุสติกรรมฐาน หากว่าท่านทั้งหลาย เว้นอานาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้วผลจะไม่มีสำหรับท่าน เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต และเป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือระงับทุกขเวทนาที่เกิดทางกาย กำลังใจของท่านที่เจริญพระกรรมฐาน จงอย่าสนใจกับร่างกาย มีความเข้มแข็งในจิตคิดว่ามันจะตายเสียได้เวลานี้ก็ดี เคยได้ฟังมาบ่อยๆอาการทางกายเกิดแบบนั้นเกิดแบบนี้นิดๆหน่อยๆ ก็มีความห่วงใยมีการกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการของปีติห้าเกิดขึ้น ซึ่งหลักสูตรมีอยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังมีคนมาพูดมาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำยังไง คนประเภทนี้ผมไม่อยากพูดด้วย ตำรามีอยู่ไม่สนใจกับตำรา และก็ยังห่วงขันธ์ห้าแม้แต่การเล็กน้อยยังห่วงชีวิตทำไมจะไม่ห่วง ถ้าห่วงชีวิตจะเป็นพระอริยเจ้าได้ยังไง ฉะนั้นคนประเภทเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนี่จะมายุ่งกับผม ผมจะไม่สนใจกับบุคคลประเภทนี้เป็นอันขาด ดีไม่ดีก็ไล่ส่ง พอถามเข้ามาดีไม่ดีก็ไล่ส่งเดช ว่าไม่อยากจะคบหาสมาคมเบื่อหน่ายพักสอนกันมาเท่าไรไม่รู้จักจำแบบแผนมีแล้วไม่รู้จักประพฤติปฏิบัติ ขอบรรดาท่านหลายสังวรเรื่องนี้ให้ดี วันนี้มาสรุปกันถึงผลแห่งการปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า ที่พูดมามากในความจริงผมก็ไม่อยากจะพูด นี่ต้องใช้คัดเศษถึง9คัดเศษ เพียงแค่ผลที่จะนำตนให้ถึงความเป็นพระอรหันต์ ตามที่เขาศึกษากันมาจริงๆเขาศึกษากันมาไม่เกิน30นาที เมื่อฟังเท่านี้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติจนกว่าจะได้อรหัตผล นี่คนจริงๆเขาทำกันแบบนี้แต่ว่าการที่จะบรรลุเร็วบรรลุช้านั่นขึ้นกับกำลังใจ กำลังใจของเรามีความเด็ดเดี่ยวมันก็ได้บรรลุเร็ว ถ้ากำลังใจอ่อนแอก็ได้บรรลุช้าประเภทป้อแปเอาไหนไม่ได้ตกนรกไปเลย แล้วตอนนี้ไปก็ขอพูดกันถึงความสรุปตนเป็นอรหันต์ เป็นของไม่ยาก อย่าไปติดตำราให้มาก อเนกชาติสังขาราสังทาวิสังอะไร นี่ว่าอวิชชาปฏิยาสังขาราสังขาราปฏิยาวิญญาณังวิญญาณปฏิยาไล่ไปเถอะ ไล่ทรงเดชเป็นนกแก้วนกขุนทองมันจะเกิดประโยชน์อะไรปฏิจจสมุปบาท ที่ผมไม่สอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็ดี อเนกชาก็ดีผมเห็นว่าไม่จำเป็น ดูตัวอย่าง ถึงบุคคลผู้สนใจจริง แล้วก็ศึกษาเรื่องความเป็นพระอรหันต์ ขอยกตัวอย่างในพระสูตรมาครั้งหนึ่งบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย ได้ศึกษาพระตกรรมฐานกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสังเขป หลังจากนั้นจึงได้ลาองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เพื่อจะเข้าป่า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอไปลาสารีบุตรแล้วหรือยัง บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลว่ายังพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าถ้าเช่นนั้น เธอจงไปลาสารีบุตรเสียก่อน ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินวรทรงทราบว่าพระสารีบุตรจะพูดว่ายังไง เมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเข้าไปหาพระสารีบุตร และจึง นมัสการแล้วพระสารีบุตรจึงถามว่า เธอจะไปไหน พวกเธอทั้งหลายก็ตรัสบอกว่าจะลาเข้าไปปฏิบัติตนในป่า นี่ขอพูดถึงสองเรื่องซ้อนกันแต่เอามากล่าวในเรื่องเดียวกัน พระสารีบุตรถามว่าถ้าเธอเข้าไปอยู่ในป่าในแดนไกลในชนบท ถ้าเขาถามว่าเธออุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนา หวังประโยชน์อะไรเธอจะตอบว่ายังไง บรรดาพระสงฆ์นั้นหลายก็กราบเรียนว่าไม่ทราบจะตอบว่ายังไงดีพระเจ้าค่ะ พระสารีบุตรจึงบอกว่าถ้าเขาถามเธอเช่นนั้น เธอจึงตอบว่าการที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้บวชเข้ามาเพื่อความดับไม่มีเชื้อ จงจำไว้ พระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จำไว้คำว่าความดับไม่มีเชื้อนี่หมายความว่าสังโยชน์ทั้ง10ประการจะไม่มีเชื้อติดอยู่ในจิตของเรา จำคำนี้ไว้ว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานั้นบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อคือกิเลสหมดจากจิต นี่เรื่องหนึ่งบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายจึงถามพระสารีบุตรว่าถ้าผมเป็นปุถุชน ต้องการจะเป็นพระโสดาบันจะปฏิบัติยังไงพระเจ้าค่ะ พระสารีบุตรจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ถ้าพวกท่านนั้นหลายยังเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลส ปรารถนาจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน จงพิจารณาในสักกายทิฏฐิ ก็คือพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เรารวมเรียกกันว่ากายอันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา หรือว่าเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา เธอพิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอ เท่านี้จิตเธอจะละเอียดลง เมื่อจิตเธอละเอียดลงเธอก็เป็นพระโสดาบัน บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นจึงกราบเรียนถามต่อไปว่า ในเมื่อพวกผมเป็นพระโสดาบันแล้วผมทำยังไงจึงจะเป็นพระสกิทาคามี พระสารีบุตรจึงได้ตอบสุนทรวาทีบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายว่าถ้าเช่นนั้น เธอก็จงพิจารณาขันธ์ห้านั่นแหละที่เราเรียกกันว่าสกายทิฏฐิ ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา เมื่ออารมณ์จิตละเอียดลงแล้วเราก็เป็นพระสกิทาคามี บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายถามอีกทีว่าเมื่อผมเป็นพระสกิทาคามีแล้วจะเป็นพระอรหันต์ทำยังไง ท่านก็บอกว่าปฏิบัติเช่นเดียวกันพิจารณาขันธ์ห้าเช่นนั้น พิจารณาแบบนั้นเมื่อจิตละเอียดลงก็เป็นพระอนาคามี พระสงฆ์ถามอีกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นอรหันต์ทำยังไง ท่านบอกก็พิจารณาอย่างเดียวกัน พระสงฆ์ท่านหลายเหล่านั้นถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นพระอรหันต์แล้วหยุดเลยใช่ไหม พระสารีบุตรตอบว่าไม่ใช่พระอรหันต์ยังพิจารณาขันธ์ห้าอยู่เพื่อความอยู่เป็นสุข เพียงเท่านี้ท่านเข้าใจแล้วหรือยัง นี่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อะไรมาก เขาใช้อย่างนี้ไม่ต้องไปแบกตำราเป็นหอบๆไม่ต้องไปนั่งท่องตำราให้มันเหนื่อยแต่ผมน่ะท่องมาแล้วนะ ตำราที่ผมเรียนเนี่ย ถ้าจะเอาน้ำหนักตัวผมไปชั่งกับตำรา คิดว่าตำราที่ผมอ่านเนี่ยมันเกินกว่า100 เท่าน้ำหนักตัวของผม ผมคิดว่ากุฏิที่ผมนั่งอยู่เวลานี้ถ้าจะใส่ตำราที่ผมเรียนมันไม่พอ คือไม่พอใส่ แค่เรียนนักธรรมตรีเพื่อนเขามีหนังสือ3 เล่มผมแบก3 แบกยังไม่พอเลย นิสัยผมเป็นคนชอบค้นคว้าถ้าหนังสือเล่มนั้นพาดพิงถึงอะไรผมต้องหาซื้อมาอ่านให้ได้ แต่เป็นอันว่าเมื่ออ่านกันเข้าไปแล้วก็มาจบกันอยู่ตรงนี้ จบกันอย่างพิสดารก็คือสัญญาสิบเราต้องตัดให้ได้การตัดสังโยชน์10ก็คือตัดตัวแรกได้แก่สกายทิฏฐิ อันนี้ในขันธวรรคปรากฏว่ามีพราหมณ์ถามพระพุทธเจ้าถึงกิเลสหลายสิบประการ ว่าจะห้ำหั่นกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ให้หมดไปใช้อะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ก็ทรงตรัสไว้เช่นเดียวกับพระสารีบุตรว่าจงตัดที่ขันธ์ห้า คือเห็นมารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเราเท่านี้ ไหวไหม นี่การปฏิบัติจริงๆเขาจับกันอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะ ที่ผมพูดมามากแต่กันคนเลอะเทอะ กันที่คนมีปัญญาทรามไม่รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาให้เป็นประโยชน์ หากว่าจะถามว่าเวลาผมศึกษาตรงไหน ด้านศึกษานี่หมายความการปฏิบัติผมก็ยึดคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ที่ตรงกับคำสอนของพระสารีบุตรนี่เป็นเครื่องปฏิบัติโดยเฉพาะ นอกจากนั้นผมเล่นเป็นกีฬาสมาธิของผม ปกติผมคนชอบจุกจิก ใครเขามีอะไรใครเขาทำอะไรได้ก็ต้องคิดว่าเขากินข้าวเรากินข้าว เขามีมือมีเท้าอย่างละ10 นิ้วเราก็มีมือมีเท้าอย่างละ10 นิ้ว เมื่อเขาทำได้เราต้องทำได้ ถ้าทำไม่ได้อย่างเขาให้มันตายไป เรื่องชีวิตถ้าไม่มีความสามารถมันก็ไม่มีความหมาย ถ้าทำแล้วในขณะนั้นถ้าผลยังไม่สำเร็จอย่างใดเราจะยอมตายยึดถือกำลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตร ขณะที่ทรงอธิษฐานจิตนั่งอยู่ที่โคนโพ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคิดว่า เราจะนั่งอยู่ตรงนี้ เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามที หรือว่าชีวิตตินทรีย์จะตักใสก็ตาม ถ้าเรายังไม่ได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่ คำว่าไม่ยอมลุกมันก็ไม่ยอมกินด้วยเพราะไม่มีอะไรจะกิน กำลังใจจริงๆมันอยู่ตรงนี้ การที่ก็ทำได้มาก็ทำกันอย่างนี้มีกำลังใจอย่างนี้ จำไว้ให้ดีนะ คำว่าไม่สามารถคำว่าไม่ไหวคำว่าไม่เข้าใจอย่ามาพูดให้ผมฟัง เพราะพูดให้ฟังทุกอย่างแล้วถ้าไม่สามารถไม่เข้าใจไม่ไหวไปที่จากที่นี่ ไปเสียเลยอย่ามาอยู่ ไม่จะมาอยู่ให้มันรกสถานที่ เราไม่ต้องการคนประเภทนี้ คำว่าไม่สามารถไม่เข้าใจเขาสอนกันมาไม่รู้เท่าไรไม่เข้าใจจงอย่าอยู่ที่นี่ นี่เราต้องใช้อารมณ์ของเราเด็ดเดี่ยวแบบนี้ตายให้มันตายไป หันเข้าไปจับสังโยชน์10เวลาปฏิบัติจริงๆต้องเอาใจจับสังโยชน์10เป็นอารมณ์ สังโยชน์13ข้อเป็นพระโสดากับสกิทาคา เขาพิจารณาขั้นขันธ์ห้าตัวเดียว เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายมันเป็นธาตุสี่ประชุมกัน มีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แล้วเราจะนั่งยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรดูในท้ายมหาสติปัฏฐานทุกข้อ ท่านบอกว่าจงอย่าสนใจในกายของเรา ที่กายภายในเรียกกายของเราตัวเรา จงอย่าสนใจใจกายภายนอกคือร่างกายผู้อื่น จนอย่าสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมด ถ้าเราไม่สนใจอารมณ์ติดมันก็ไม่มี เมื่อไม่สนใจกายเราไม่สนใจกายเขาไม่สนใจวัตถุธาตุจิตมันก็โปร่งจากกิเลสความโลภความโกรธความหลงมันจะมาจากไหน ที่มันมีความโลภความโกรธความหลงก็เพราะว่าสนใจกายเราสนใจกายเขาสนใจทรัพย์สินต่างๆคำว่าไม่สนใจไม่ใช่โยนทิ้ง มีเก็บรักษาไว้ทำให้มันเป็นประโยชน์อย่าให้มันเป็นโทษ เท่านั้นพอตายแล้วเลิกกัน เมื่อร่างกายเราจะต้องพังในที่สุดเราจะต้องยึดถืออารมณ์สำเป็นสำคัญคือตัดอบายภูมิ ได้แก่พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระอริยสงฆ์ เห็นว่าดีแล้วยอมรับนับถือปฏิบัติตาม สิ่งที่ท่านให้ปฏิบัติตามครั้งอันดับแรกก็คือศีลห้าทรงศีลห้าบริสุทธิ์ เพียงเท่านี้เราทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ตั้งใจไปอบายภูมิเพียงเท่านี้เราก็เป็นพระโสดากับสกิทาคา ยากครับเปล่า อย่าฟุ้งกับตำราให้มันมากเกินไป ตำรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามใช้ตำราให้เป็นประโยชน์ อย่าใช้ตำราเป็นเครื่องโอ้อวดคนอื่น อปจายนกรรมทำเป็นเครื่องอ่อนน้อมทรงไว้ให้เป็นปกติกายอ่อนน้อมวาจาอ่อนน้อมใจอ่อนน้อมใจมันจึงจะดีถ้าใจมันแข็งกระด้างมันเลว ย้ำไหมนะ แล้วต่อไปเมื่อพิจารณาร่างกายของเราว่าขันธ์ห้าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่สนใจร่างกายเราไม่สนใจร่างกายคนอื่นไม่สนใจวัตถุธาตุ ในเมื่อไม่สนใจเราไม่สนใจเขาไม่สนใจวัตถุ มันมีจุดไหนมั้งที่จะเกิดกามารมณ์มีไหม เห็นผู้หญิงหญิงสวยผู้ชายสง่า เราไม่สนใจ แล้วก็ทรัพย์สินทั้งหลายเราก็ไม่สนใจมันเป็นของโลก อารมณ์ใดๆที่มันเกิดขึ้นกับเราในเมื่อเราไม่สนใจกายแล้วมันจะสนใจอารมณ์อะไร ไม่มี นี่การกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่สนใจมันจะมีได้ยังไง ใครเขาด่าเขาว่าเขานินทาก็ช่างมัน เพราะอะไร เขาด่าเขาด่ากายเราเห็นกายไม่ใช่เรานี่มันไม่ถูกเรา คนด่าคนบ้าไม่ใช่คนดี ไม่สนใจซะทุกอย่างคนสวยเราไม่สนใจคนสง่าเราไม่สนใจวัตถุธาตุที่สวยเราไม่สนใจวัตถุธาตุที่งามเราไม่สนใจ อารมณ์รักในกิเลสมันจะเกิดขึ้นยังไง การกระทบกระทั่งในจิตมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง อารมณ์จิตมันก็เป็นอุบากอุเบกขาอารมณ์ เท่านี้เราก็เป็นพระอนาคามีไม่เห็นมันจะยากตรงไหน รักษากำลังใจให้มันมั่นคงจริงๆให้จิตมันแน่วแน่จริงๆอย่าเอาจิตเข้าไปยุ่งกับอารมณ์ภายนอก ทำงานทุกอย่างเพื่อสาธารณประโยชน์เราทำเพื่อพระนิพพาน ที่เราทำนี่เราทำเพื่อไม่เกิด ไม่ใช่ทำเพื่อเกิด ไม่เกิดทำทำไม ก็ทำเพื่อเป็นการตัดอารมณ์ว่าไอ้งานที่เราทำไปแล้วเราลงทั้งทุนลงทั้งแรง แต่ว่าทำไปแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นอนิจจังของไม่เที่ยง อนัตตาไม่ช้าก็สลายมันไม่ตายก่อนเราก็ตายก่อนมันไม่พังก่อนเราก็ตายก่อน เราทำเพื่อจิตตัดโลภะความโลภ การทำงานอารมณ์มันจกจิต ฝึกอารมณ์ใจให้มันเย็นตัดความโกรธ การไม่สนใจว่ามันเป็นของเราเพราะว่าเรากับมันไม่ช้าก็ต่างกันอะไรเป็นการตัดความหลงไปนิพพานเลย นี่พระที่ทำงานในใช้อารมณ์แบบนี้ปณิพานง่ายๆ ไม่ยากไม่เห็นมีอะไรยาก ตอนที่เข้าไปอรหัตผล อันนี้ก็ไม่ยากอีกไปนั่งพิจารณาว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็ร่างกายของเราเรายังไม่สนใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆ มันแก่มันหิวมันหนาวมันร้อนมันก็หายทุกอย่าง มันไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมีแต่ความทุกข์ และที่สุดมันก็พังถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันจะพังเลย ไม่พัง ในเมื่อไม่สนใจกับร่างกายเราถ้าทำไมเราจะสนใจกับร่างกายคนอื่นซึ่งมันมีสภาพเหมือนกันสกปรกโสมม แล้วก็พังไปในที่สุด ทรัพย์สินในโลกมีอะไรบ้างที่เราควรจะสนใจ เราก็มาหันกันดูว่ากามรูปราคะอรูปราคะ รูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดียังเป็นจุดแห่งความเมาของจิต ถ้าหลงติดอยู่แค่รูปฌานและรูปฌานนี้เราก็โง่เต็มที กิเลสที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงให้ตัด ยังมีอีกสามนอกจากรูปฌานและอรูปฌาน รูปฌานและรูปฌานเราทรงไว้จริงแต่เราไม่ติดอยู่แค่นั้น ถ้าจะใช้รูปฌานและรูปฌานเป็นยานพาหนะสำหรับขี่ เข้าโจมตีข้าศึก ข้าศึกที่จะตีข้างหน้านั่นคือมานะความถือตัวถือตน ในเมื่อจิตของเราไม่สนใจกับร่างกายของเราเอาอะไรมาถือตัวถือตน มีไหม จำให้ดี ถ้าเราไม่สนใจร่างกายของเราได้เห็นว่ามันเลอะเทอะสกปรกน่าเกลียดมันมีสภาพเป็นศัตรู แล้วเขามาชมเราเราขาวมาติว่าเราดำหน้าเบี้ยวหน้าบูดจมูกแหว่งตาโบ แล้วก็ยิ้ม ยิ้มได้เพราะมันไม่ใช่ของฉันจ้ะ มันจะเป็นของมันอย่างนั้นก็ช่างมันไป เราเข้ามาเทียบเปรียบกับวรรณะ หรือว่าฐานะหรือว่าศักดิ์ศรี เรา มีความรู้น้อยกว่าเขาเขามีความรู้ดีกว่าเราเขามีเกียรติตระกูลดีกว่าเราเขามีฐานะดีกว่าเรา เราก็ยิ้มบอกว่าโถ่เอ้ยเจ้าผีดิบ เจ้าผีดิบนี่ยังไปติดความชั่วอยู่มากก็สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นเปลือกเท่านั้น มันเป็นเครื่องถ่วงให้ติดอยู่ในทุกข์ทำไมจะไปยุ่งกับมัน จิตเราตัดได้คิดได้อย่างนี้ตัวมานะมันก็ไม่มี หายง่ายๆผมขอพูดย่อๆผมพูดมามากเกินไปนี่ก็จะถึงอรหันต์ นี่มันไม่มีอะไรของง่ายๆตอนนี้มาอุทธัจจะอุทธัจจะที่คิดว่านั่นเป็นเรานี่ของเรายังมีอยู่บ้างโยนทิ้งมันไปซะสิ จิตตั้งเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่งคลำมันเลย จิตมันติดอยู่ในกามฉันทะบ้างหรือเปล่า จิตมันติดอยู่ในโลภะความโลภบ้างหรือเปล่า จิตมันติดอยู่ในความโกรธไหมจิตมันติดอยู่ในความหลงไหม ถ้ามันมีก็แก้ไขให้มันพ้นไปเท่าที่ศึกษามาแล้ว มันก็ไม่ยาก แล้วมาดูทีตัวอวิชชาอวิชชาคือฉันทะกับราคะ ใช้ปัญญาให้มันรู้จริงๆอย่าถือสัญญา ไอ้ที่แบกตำราคุยเรียนมามากๆนั้นเลอะด้วยประการทั้งปวง ฟังเสียงพูดเห็นอาการนั่งก็รู้แล้วว่ายังเลวเต็ม 100% มันต้องดูจุดนี้ว่าเราติดอะไรบ้าง มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นที่พอใจของเราหรือเปล่า มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นที่ปรารถนาของเราหรือเปล่าเห็นว่ามันสวยสดงาม มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วก็อปจายนกรรมมันก็ครบถ้วน จิตมันก็ละเอียด มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เราต้องการความสุขที่สุดไอ้สุขชั่วคราวเราไม่ต้องการนั่นก็คือพระนิพพาน การไปพระนิพพานเขาทำยังไงก็ไปตัดร่างกายตัดเอาจิตตัดร่างกายให้รู้สภาพตามความเป็นจริงด้วยปัญญา คิดว่าโลกนี้เราไม่ต้องการร่างกายพังเราหรือเชิญพังจ้ะ เธอจะป่วยก็เชิญป่วยจนห้ามเธอไม่ได้ เธอจะแก่ก็เชิญแก่เป็นเรื่องของเธอ เธอจะมีทุกขเวทนาก็ใดๆเกิดขึ้นถือว่านั่นเป็นเรื่องของเธอจนห้ามไม่ได้ เธอพังเมื่อไหร่ฉันพร้อมที่จะไปพระนิพพาน เธอกับฉันมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ไม่มีอะไรที่เราจะมีการผูกพันกันอีก ถือว่าเรามีสัญญาด่ายากันเด็ดขาด ฉันโง่มาแล้วหลายแสนชาติแต่ชาตินี้ขอฉลาดสักชาติหนึ่ง แล้วก็เธอจะใช้ฉันได้แต่เพียงชาตินี้ชาติเดียวชาติต่อไปเธอกับฉันไม่มีความหมายสำหรับกัน นี่ตัดแค่นี้ก็เป็นอรหันต์ คิดแค่นี้หน่อยเดียวเป็นอรหันต์ เป็นแน่นอน แต่ให้มันได้จริงๆจะสักแต่ว่าคิดจะสักแต่ว่านึก จงจำไว้ให้ดี เอาล่ะสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันก็หมดขอพูดแต่เนื้อชัดๆว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสังฆสวัสดิโสภาค ที่จะสอนคนให้เป็นอรหันต์นะสอนเพียงเท่านี้เท่านั้นไม่มีอะไรมาก และต่อจากนี้ไปขอสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ทรงอิริยาบถตามอัธยาศัยของท่าน นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ จงรักษากำลังใจแบบนี้ไว้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง แล้วท่านทั้งหลายจะเป็นอรหันต์ได้ภายใน3 เดือนสวัสดี